ประมาณนี้เลยหุยเจลว่าหน้าเขายังผ่องอยู่นะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ ทุกคนคะวันนี้เจลมีของเล่นตัวใหม่มาลองนะคะกับทางนี้เลย Lucia Cosmetics ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเจลขอแนะนำแบรนด์นี้ก่อนนะคะสำหรับแบรนด์ Lucia เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยเลยนะคะเขาก็แบบมีคิดค้นผลิตภัณฑ์ product อะไรเนี่ยออกมามากมายเลยค่ะซึ่งคอนเซ็ปต์ของการคิดค้น product ของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถใช้ได้กับทุกคนทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยนะคะ สามารถใช้งานง่าย สวยครบจบในชิ้นเดียวและที่สำคัญเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็มี product ออกมาหลายชิ้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นหรือแม้แต่รองพื้นที่ออกแบบมาให้เข้ากับสาวผิวเอเชีย สาวผิวไทยอย่างเราๆนี่เองค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเจลขอหยิบยก product ที่เขาออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะกับทาง Lucia นะคะที่ชื่อว่า Lucia Glow Cover Powder Foundation ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ที่เขาคิดค้นสูตร แล้วก็พัฒนาสูตรมาจากประเทศเกาหลีเลยนะคะอืมว่าสั้นจากเกาหลีคือ Import มาเวอร์คือตัวนี้น่าบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาเป็นแป้งที่สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนดูสวยดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้การปกปิดระดับ medium to full coverage เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะปกปิดได้ดีจะโอเคหรือเปล่านะคะ ไปลองดูกันเลยค่ะเอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะขอดูที่packaging กันทั้งหมดก่อนเนาะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแบบเป็นสีชมพูมีความเก๋กรุบกริบนะคะโลโก้คือแบบมีความสวยงามมากอะ่ะโอ้ดูหรูหราเนาะกล่องพรีเมียมเวอร์มากแม่ เปิดออกมาเขาก็จะมีพลาสติกห่อตลับแป้งมานะคะนี่ ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาในปริมาณทั้งหมด สิบสี่ กรัมนะคะ ตัวตลับก็เป็นเงาแบบวิงวิงไฮโซ มีความโก้เก๋มาก ดูดูเดี๋ยวให้ดูนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ ดูกันชัดๆนะคะ แล้วก็มีชื่อสีอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนดูตัวตลับดิคือเจลชอบตลับมากอะมีความแบบหรูหราจริงจังนะ เปิดออกมานี่ เราก็จะเจอพลาสติกกลมๆแบบนี้นะคะหนึ่งชิ้นนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นตลับสองชั้นนะคะ ด้านล่างก็จะมีนี่เป็นพับนะคะ นุ่มๆเลย แล้วก็มีกระจกนะคะที่แบบใหญ่มากใหญ่จริงนะ ตัวกระจกนี่เขาก็มีแบบนี่พลาสติกอย่างนี้ออกมา แล้วก็ดึงออกมาก่อนนะ แล้วคือเอาตรงๆนะ ตัวตลับเนี่ยไม่ได้มีความหนามากเกินไป สามารถที่จะพกพาในระหว่างวันได้นะ ซึ่งตัวพับที่เขาให้มาในนี้เดี๋ยวเจลลองสัมผัสก่อน อุ๊ย นุ่ม นุ่มนะ คือแบบอยากให้ลองมา touch ลองมาสัมผัส ลองมาจับนิดนึงนะ แต่คือโอเคเลยนะคะ เอาล่ะ โดยตัวแป้งเนี่ยในอของ Lucia ตัวนี้เนี่ยเขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะว่าสีไหนเนี่ยจะเข้ากับผิวของเจลค่ะ เอาล่ะค่ะนี่คือสวอตของทั้ง สาม สีนะคะ อันนี้เบอร์ ซี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ Light แล้วก็อันนี้ ซี ศูนย์ สอง Neutral นะคะ แล้วก็ ซี ศูนย์ สาม Sunset Honey นะคะว่าบาปนะคะเจลเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของคนผิวสีแทนนะคะ เจลขอใช้เบอร์ สาม แล้วกันเนาะเบอร์อื่นน่าจะไม่น่ารอดนะคะ มาอันนี้เป็นเบอร์ ซี ศูนย์ สาม Sunset Honey นะคะเหมาะกับผิวสีน้ำผึ้งนะคะ อย่างเราก็จะมีความออกเหลืองนิดนึงเนาะนี่เดี๋ยวขอสัมผัสนิดนึงนะคะ อุ้ยเนื้อนุ่มอะ <laughs> เนื้อนุ่มจริงจังมาก ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดจากคอลลาเจนด้วยนะคะนำเข้าจากทางประเทศเยอรมันแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ คือเจ้าตัวคอลลาเจนเนี่ยก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นนะคะ ดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เวลาทาไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากทางกิกะไว้นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากทางเมดิเตอร์เรเนียน คือแค่สารสกัดแต่ละตัวคือมีความพรีเมียมอะหรูหรามาก ปังไปอีก คือไอ้เจ้าสารสกัดตัวกิกะไว้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดอาการของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าใครที่เป็นแบบมีสิวผดสิวอะไรเงี้ยทาไปแล้วก็จะไม่อุดตันในผิวนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวนี้สามารถช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสจริงๆ ไม่ทำให้เกิดฝ้าแล้วก็ไม่ทำให้เกิดกระด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเจลก็ลงสกินแคร์ต่างๆนะคะ ลงน้ำต้มน้ำตบกันแดดนี่นั่นนะคะ เรียบร้อยแล้วบนใบหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเจลจะมาลงแป้งตัวนี้เดี๋ยวๆนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เวลาใช้กับพับเนี่ยหลังจากที่เราลงสกินแคร์แล้วกันแดดเนี่ยเขาก็แนะนำให้เราแบบพับไปอย่างนี้นะคะ อย่าถูหรือปาดนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการแบบเป็นคราบได้ เพราะว่าสกินแคร์บางตัวของเราเนี่ยมันจะแบบไปทำปฏิกิริยากับแป้งทำให้มันเกิดแบบริ้วรอยบนใบหน้าได้นะคะ หรือว่าอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากจะให้ผิวของเราเนี่ยดู setting ดูแบบเป๊ะมากขึ้นนะคะ ก็แบบอาจจะลงด้วยรองพื้นก่อนนะอันนี้แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์เบาๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นนี้นะคะ จะใช้พับก็ได้หรือว่าจะใช้แปรงเบาๆทั่วหน้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเจลขอใช้พับก่อนเนาะครึ่งหน้าให้ทุกคนดู นี่เอาด้านนี้ก่อนแบบให้เห็นเลยว่าเขาจะกลบสิวได้ดีหรือเปล่านะ นี่นะ โอ้ ปกปิดได้ดีอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เป็นแบบพวกรอยสิวรอยแดงเยอะ เอาละค่ะเจลก็ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งหน้าก็คือด้านนี้นะคะเพื่อนเห็นไหมนี่ตัวนี้เท่าที่ดูเลยนะจากที่ลองแป้ง Lucia ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนเห็นแบบตรงใต้ตาไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะใต้ตาตรงนี้คือมันก็ดีขึ้นมากนะคะแล้วก็รอยดำตรงสิวตรงนี้อันนี้คือสิวด้วยความที่มันยังมีความนูนๆอยู่เนาะมันก็จะเห็นเนาะแต่ว่ารอยสิวที่มันหายไปแล้วช่วงปากตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะคะส่วน feeling ของการใช้แป้งตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าแป้งค่อนข้างเนื้อนุ่มมากเลยนะคะนี่คือลงแค่แป้งอย่างเดียวไม่ได้แบบใช้รองพื้นใดๆนะคะหน้าก็เนียนมากเลยนะคะให้การปกปิดที่ดีผิวดูแบบดูดีขึ้นอ่ะดู glow ขึ้นอ่ะดูแบบไม่โทรมไม่เหี่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแล้วก็แป้งมีความเหลืองด้วยนะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ได้ดูแบบโบ๊ะอะไรเนาะก็โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองกันอีกข้างดีกว่านะคะเดี๋ยวข้างนี้เนี่ยจะจะใช้คอนซีลเลอร์ร่วมด้วยนะคะแล้วก็ดูว่าข้างที่ใช้คอนซีลเลอร์ร่วมด้วยเนี่ยเขาจะมีความปกปิดได้ดีขึ้นบ้างหรือเปล่าเนาะ เอาละค่ะเจ๊ก็ลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับข้างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองเติมแป้งดูนะคะว่าข้างนี้น่าจะปกปิดได้ดีมากขึ้นแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจก็ลงแป้ง Lucia ทั้งสองข้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเจขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึง first impression ของแป้งตัวนี้กันค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดู finishing หลังจากการใช้แป้ง Lucia ตัวนี้นะคะนี่เห็นไหม finishing ก็คือดูแบบผิวหน้าดูเนียนมากเลยอะเธอ คือหลังจากลองใช้แล้วเนี่ยเอาบอกเลยความรู้สึกส่วนตัวนะคะก็คือแบบมันมีความแบบแอบกลัวนิดนึงว่าใช้แล้วมันจะหน้าเทาหรือเปล่า แต่ว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะปรับสภาพสีผิวให้มันดูสว่างอะดูมัน glowing นิดนึงนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งของเขาเนี่ยมีความละเอียดเนียนมากนะคะ ทาไปแล้วดูแบบไม่เป็นคราบเลยนะหน้าเนียนมาก แล้วก็ดูแบบ finishing ที่มันดูแบบผิวมันดูกระจ่างอะมันดู glow อะมันดูแบบเฮ้ยทำไมมันดู glow จังอะเออแล้วมันเข้ากับผิวสีแบบเราได้โอเคเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็แนะนำนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะถ้าใครอยากให้เอ่อมันมีความปกปิดมากยิ่งขึ้นเนี่ยให้ลองเอาฟองน้ำของเขาเนี่ยนะคะ ไปชุบน้ำก่อนนิดนึงแล้วค่อยเอามาทับที่หน้านะคะ หรือว่าแล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยที่เจลชอบเนี่ยคือเขาลดรอยแดงรอยดำได้ดีมากเจลอะจะเป็นคนที่มีรอยแดงรอยดำตรงแบบข้างแก้มข้างจมูกข้างปากตรงนี้เยอะมาก แล้วพอใช้ไปคือมันกลบได้ดีทั้งทั้งที่เราอะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะข้างนี้ไม่ได้ใช้นะ แต่พอใช้ร่วมกันกับคอนซีลเลอร์ก็รู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยดูข้างนี้คือมันปกปิดได้แบบเพิ่มมาอีก step หนึ่งเลยคือมันโอเคมากเลย แล้วก็ทาแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวระหว่างวันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตัวนี้น่าจะคุมมันอยู่ติดทนถึงเย็นทั้งวันเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูสภาพผิวหน้านะคะ ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ activity วันนี้นะคะ ก็คืออยู่แต่ในห้องทั้งวันนะคะ แล้วก็อากาศอาจจะมีความร้อนสลับเย็นนิดนึงเพราะว่าเจลเปิดแอร์เปิดพัดลมสลับกันไปนะคะ แล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ยผิวหน้ามันก็ยังโอเคอยู่แบบโอเคเลยอะ รู้สึกว่าโอเคแบบเหมือนฝนจะตกเลยอะอืมถ้าฝนตกตอนเย็นแล้วถ้ามันมืดอะไรก็อย่าว่ากันเนาะทุกคนตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไปประมาณเดี๋ยวนะหกชั่วโมงแล้วนะคะ ก็นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าเดี๋ยวขอเก็บผมแป๊บหนึ่งนะสภาพหน้าจริงจัง นี่หน้าเต็มมาก เต็มมากจริงจังก็คือยังงงอยู่ว่ามันขนาดนี้เลยเหรอแต่โอเควันนี้เราอย่างที่บอกก็คือเออไม่ได้ไปไหนนะคะทำงานอยู่บ้านนั่งเอ่อตัดคลิปอัดคลิปเล่น TikTok ดูซีรีส์นี่นั่นแล้วก็ทานข้าวปกติเลยนะคะก็อืมรู้สึกว่าในส่วนของงานแก้มเนี่ยคือโอเคมันอาจจะมีความมันตรงจมูกทุกคนเห็นไหมมันอาจจะหลุดไปแบบนิดนึงแต่มันก็คือเป็นเรื่องปกติของอ๋อเวลาเราทาแป้งหรือเราใช้ชีวิตประจำวันเนาะถ้าไปข้างนอกอาจจะตรงแบบ T-zone อาจจะออกเยอะเลยนะคะแต่ก็คือตรง U-zone เนี่ยก็คือเต็มมาก ไม่ได้มีความแบบหายไปเลยยังติดทนอยู่คุมมันได้โอเคนะสำหรับเจลนะเดี๋ยวเอ่อตอนประมาณสักแปดชั่วโมงหรือสักสองชั่วโมงก่อนเจลจะนอนหรือเจลจะล้างหน้าเดี๋ยวก็มาดูกันเลยว่ามันติดทนแล้วมันเหลืออยู่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนกลับมาแล้วนะคะตอนนี้เวลาผ่านไปก็แปดชั่วโมงแล้วแหละน่าจะแปดชั่วโมงได้นะคะก็อ่ะเดี๋ยวให้ดู ผิวหลังจากใช้แป้ง Lucia ตัวนี้แบบทั้งวันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปสภาพอากาศวันนี้อาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอก แต่ก็มีความร้อนอย่างตรงนี้ก็คือแบบปิดพัดลมปิดแอร์แล้ว ก็คือเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดแอร์ตอนนอนนะคะ ก็อ่ะให้ดูสภาพหน้าประมาณนี้เลยหุยเจว่าหน้าเขายังผ่องอยู่นะ เออสีไม่ drop เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูแบบการปกปิดนิดนึง การปกปิดก็ให้ อันนี้คือที่ชอบนะส่วนตัวคือรู้สึกว่าโอเคเลยนะคะ อาจจะมีการหลุดลอกอะไรเงี้ยเป็นปกติตรงพวกแบบหน้าผากแล้วก็ตรงจมูกเนาะ แต่ก็คือถือว่ายังยังติดทนเลยอะเออติดทนมาก โอเคก็ คือส่วนตัวเนี่ยถ้าใช้แป้งตัวนี้เนี่ยเจว่าสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้นะด้านที่เจลใช้เดี่ยวๆเจว่ามันก็เอาอยู่นะ ส่วนด้านที่ลงคู่กับคอนซีลเลอร์เนี่ยเจว่ามันให้การปกปิดที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งถือว่าโอเคเลยแล้วก็ดีมากด้วยนะคะ จะใช้คู่กันกับรองพื้นแล้วก็เอาแป้ง Lucia ตัวนี้ทับทับบนใบหน้าให้มันดูมีความแบบ full coverage มากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะคะ ส่วนตัวเจลรู้สึกว่ามันทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี นะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่แบบผิวผสมอะไรอย่างเจลเนี่ยน่าจะ love น่าจะชอบเลยนะคะเพราะตัวนี้คุมมันได้ เยี่ยมอันนี้คือให้เลยนะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวตลับค่อนข้างเบาบางนะคะ สามารถพกพาไปเติมระหว่างวันก็ได้นะคะจะมาซับหน้าอีกรอบนึงแล้วก็เติมตัวนี้ก็คือให้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับแป้ง Lucia Glow Cover Powder Foundation นะคะ ตัวนี้หลังจากที่ลองมาทั้งวันแล้วเนี่ยสรุปกันเลยก็คืออย่างแรกเนี่ยการคุมมันคือให้นะคะ อย่างที่สองคือการปกปิดเนี่ยเจรู้สึกว่าการปกปิดของเขาเนี่ยค่อนข้างแบบ medium to full เลยอะก็อันนี้เราแต่ชอบเนาะอย่างที่บอกไปจะใช้กดรองพื้นก็ได้หรือว่าใช้เดี่ยวๆก็โอเคนะคะ อย่างที่ สาม เรื่องของสีเนี่ยสีไม่ drop เลยแล้วก็คนผิวสีแทนตอนแรกเจว่าเฮ้ยมันจะขาวไปปะวะแต่ก็คือคนที่ผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเจว่าก็น่าจะโอเคนะ ไม่ได้ดู drop เลยเห็นไหมนี่คือ แปด ชั่วโมงนะ แต่ก็คืออ่ะชอบมากชอบมากเลยเรื่องสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่เป็นคราบด้วยทาแล้วก็คือชอบโอเคเลยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยลองไปดูโปรโมชั่นอะไรต่างๆได้ในเพจของทาง Lucia Cosmetics ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีลดราคาด้วยนะคะ จากราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะนะราคาดีมากยังไงก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากทดลองใช้อยากสั่งซื้อแบบใช้แบบเจลนะ ลองไปดูได้นะคะ เจลจะลงรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ไว้ในใต้กล่อง description box ข้างล่างเลยนะคะ ไปดูกันได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะ วันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย